สำหรับวันนี้ ก็มีเรื่อง ความเคารพมาฝากพวกเรา แล้วก็ เป็นเรื่องใหญ่ด้วย เข้าใจว่าเรื่องนี้อาจจะต้องเทศต่อเนื่องกัน อาจจะ ถึงห้าหกครั้ง เพราะว่าความเป็นความตาย ของพระพุทธศาสนา อยู่ตรงนี้ พอพูดถึงความเคารพ ส่วนมาก เรามักจะดูเบากันว่าเห็นเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องยาก แต่จริงๆแล้ว เรื่องนี้ล่ะ เป็นเรื่องที่ยากมากๆเลย เพราะความเคารพเป็นเรื่องของคนที่มีปัญญา ยิ่งมีปัญญามาก ก็สามารถจะก่อให้เกิด ความเคารพในผู้ที่ควรแก่การเคารพมากขึ้นเท่านั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองถึงกับตรัสว่า ถ้าจะให้พระองค์ พรรณนาคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์อื่นด้วยกันเนี่ย หมดเวลาเป็นหนึ่งกัปแล้วยังพรรณนาพระคุณได้ไม่หมด หมดไปเป็นกัปนะ ยังพรรณนาคุณได้ไม่หมด เพราะว่าความเคารพต่อผู้ใดก็คือ การที่เราได้เห็นพระคุณของท่านผู้นั้น ชัดเจน เห็นพระคุณได้มากเท่าไหร่ ก็จะมีความเคารพมีความซาบซึ้งมากเท่านั้น จนกระทั่งต้องแสดงออกมา ทางภายนอกว่าข้าพเจ้านี่เคารพจริงๆ เพราะได้เห็น คุณความดี ข้อนั้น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  แล้วจึงได้แสดงออกมา ทีนี้เมื่อเห็น เอ่อเมื่อ เมื่อเป็นอย่างนี้ คนโง่ จะไปเห็นคุณความดีของคนอื่นได้สักเท่าไหร่นะทีนี้ มันก็ไม่เห็น เมื่อไม่เห็นมันก็ไม่เคารพ แต่คนที่เห็น คนที่เห็นความดีของคนอื่นได้เยอะแยะ ความเคารพก็เลยเกิดขึ้นในใจ ยิ่งเห็นเยอะเท่าไหร่ เห็นคุณความดีซึ่งมีอยู่ในตัวบุคคลนั้นหรือในสิ่งนั้นๆมากเท่าไหร่ ก็จะบังเกิดความเคารพได้มากเท่านั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้ากว่าพระองค์จะทรงเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ต้องทรงเอาชีวิตเป็นเดิมพันมา ศึกษาค้นคว้าแก้ไขพระองค์ จนกระทั่งสำเร็จและยังไม่พอ ยังไปต้องไปค้นคว้าวิชาครู เพื่อเอามาสอนสัตว์โลกอีก หมดเวลาไปอีกไม่รู้เท่าไหร่ ค้นแล้วก็ค้นอีกเป็นอสงไขยอสงไขยกลับ แล้วจึงได้ มีปัญญาที่จะมาสอนสัตว์โลกได้ เมื่อเป็นเช่นนี้นะพระคุณของท่าน จึงมหาศาล และเพราะพระคุณของท่านเนี่ยมหาศาลนี่แหละ ท่านก็เลยทรงมอง ทรงมองเห็นพระคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์ในอดีตนะ ที่ตรัสรู้ก่อนพระองค์ท่านนะ ว่าโอ้ท่านเหล่านั้นนะ ยิ่งทรงพระคุณขนาดไหน เพราะว่าต้องทำความเข้าใจกันนะ หลักสูตรความเป็นพระพุทธเจ้าของทุกๆพระองค์หลักสูตรเดียวกัน ในเมื่อหลักสูตรการเป็นพระพุทธเจ้านะเป็นหลักสูตรเดียวกัน แล้วผู้ที่ได้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าก่อนนะ พระคุณ ความรู้ความสามารถนะ เมื่อเทียบกับองค์หลังแล้วจะเป็นยังไงอ่า ไม่เคยคิดก็ต้องคิดกันบ้าง นั้นพระองค์ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทีหลัง มองดูพระคุณของพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆนั้น ยิ่งบังเกิดความซาบซึ้งอย่างมากเลย จึงได้ตรัสว่า แม้พระองค์เองจะพรรณนาพระคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์ในอดีตนั่นนะหมดไปเป็นกัปแล้วเวลาหมดไปเป็นกัปแล้วยัง ยังพรรณนาไม่หมด เพราะฉะนั้นก็ ต้อง เตือนกันตั้งแต่ต้นซะก่อนว่าอย่าดูเบาในเรื่องของความเคารพ ตรงนี้ต้องชัดเจน พูดง่ายๆความเคารพเป็นเรื่องของผู้มีปัญญา คนไม่มีปัญญาเนี่ยเคารพไม่ได้ ในบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลาย ในยุคพุทธกาล พระอรหันต์ที่สามารถ ที่จะพรรณนาพระคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ละเอียดถี่ยิบ จนกระทั่งพระอรหันต์ทั้งหลายในยุคนั้น ยอมรับเลยว่าโอ้โห ทำไมท่านถึงได้พรรณนาพระคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้มากมายปานนี้ ใครๆก็ทำไม่ได้ขนาดนี้หรอก มีอยู่พระองค์เดียวคือ พระสารีบุตร ทำไมพระสารีบุตรท่านจึงได้ สามารถพรรณนาคุณของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ เป็นเลิศเมื่อเทียบกับพระอรหันต์ทั้งหลาย คำตอบก็คือ ก็เพราะในบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลายนะ พระสารีบุตรนะเลิศด้วยปัญญามากกว่า พระอรหันต์ทั้งหลายนะสิ ทำไมเลิศด้วยปัญญานะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรามีหรือ จะทรงตั้งให้พระสารีบุตร เป็นอัครสาวกเบื้องขวา ไล่ตามประเด็นประเด็นให้ดีนะ ไม่อย่างนั้นแล้วเดี๋ยวจะพลาด เพราะฉะนั้นเรื่องของความเคารพ กับเรื่องของพระคุณ เป็นเรื่องต่อเนื่องกัน เป็นเรื่องที่ต่อเนื่องกันมา แล้วก็สิ่งที่ควรเคารพนะ ยังมีอีก ไม่เฉพาะแต่บุคคลเท่านั้น อย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสเอาไว้ เมื่อพระองค์ ตรัสรู้ใหม่ๆ หลังจากตรัสรู้ใหม่ๆก็ ทรงระลึกขึ้นมาว่าเออ ธรรมดาแล้ว มนุษย์ทั่วไปนะ จะต้องหาที่สำหรับเคารพ หาบุคคลสำหรับเคารพ เพราะผู้ที่ไม่มี ความเคารพย่อมอยู่เป็นทุกข์ ตรัสชัดด้วย ผู้ในที่ไม่มีความเคารพย่อมอยู่เป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นจะต้องหา พระองค์ท่านรำพึงบ้างงั้นพระองค์ท่านก็จะต้องหาบุคคลที่ควรแก่การเคารพ เพื่อไว้เคารพสักการะให้ได้ เพราะว่า ธรรมะในตัวของพระองค์ท่านจะได้บริสุทธิ์บริบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้น แต่ว่าเมื่อตรวจสอบไปแล้ว ตลอดทั้งภพสาม จะหาใคร ที่มีศีลบริสุทธิ์ยิ่งกว่าพระองค์ก็ไม่มี คือถ้ามี ก็จะได้เอาไว้เคารพ แล้วก็จะได้ทำศีลของพระองค์ ให้ บริสุทธิ์บริบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นไป มองไปทั่วภพสาม จะหาใครที่มีสมาธิ เลิศไปกว่าพระองค์ จะได้เอาไว้เคารพ เพื่อว่าพระองค์จะได้มีสมาธิให้ยิ่งขึ้นไปอีก ก็หาไม่ได้ มองไปทั่วภพสามจะหาผู้ที่ ทรงปัญญาเกินพระองค์นะเพื่อจะได้เอาไว้เคารพ หาไม่ได้ ในที่สุด พระองค์ก็ ทบทวนไปทบทวนมาด้วยญาณทัศนะของพระองค์ก็พบว่า ถ้าอย่างนั้น มีทางเดียว คือ เคารพพระธรรม ที่พระองค์ตรัสรู้นั่นเอง แล้วจะอยู่เป็นสุข นี่อยู่ตรงนี้ เมื่ออ่านมาถึงตรงนี้แล้วก็จะเจอปัญหาอีก <coughs> ถ้าเราไม่ได้ฝึกสมาธิพอ เพราะว่าเคารพธรรมะที่พระองค์ตรัสรู้นะ พระองค์จะเคารพยังไง นี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย จะเคารพยังไง ธรรมะที่พระองค์ตรัสรู้ แต่พระองค์น่ะเข้าใจ หลวงพ่อเองก็อ่านตำรับตำรามาเยอะแยะ ต้องการคำอธิบายคำเดียวว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคารพพระธรรม เคารพธรรมะ ที่พระองค์ทรงค้นพบท่านทำยังไงเนี่ย พลิกตำราซะหมดแล้ว ไม่เจอ ไปเจอของหลวงปู่ท่าน เออ ค่อยโล่งใจ คนอื่นเอาอธิบายเอาไว้ ฟังแล้วอ่านแล้วไม่ใช่ แต่ของหลวงปู่ อ่านแล้วเออ ใช่อยู่นี่เอง ก็สิ่งเหล่านี้ จะได้นำเอามา กล่าวรวมกันเอาไว้ในที่นี้ ในเรื่องของความเคารพนี่แหละ ก็พอดี เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว มีญาติโยมเอาหนังสือมา ถวายชุดหนึ่ง เป็นหนังสือที่แจกงานศพของสมเด็จพระวรรณรัตน์ วัดเทพศิรินทร์ ซึ่ง พระราชทานเพลิงศพเมื่อ สองสามอาทิตย์ที่ผ่านมา ก็ไปเจอข้อความ เกี่ยวกับเรื่องของความเคารพอีกเหมือนกัน เห็นแล้วก็เออ แหม เรากำลังตั้งใจ ว่า จบปฏิสัมเออจบปฏิรูปประเทศสี่แล้วเราจะ เอายกเอาเรื่องของความเคารพมาพูด ก็พอดีมาเจอเรื่องนี้เข้าพอดี ก็เอามาฝากก็แล้วกัน เนื่องจากในหนังสือที่แจกงานแจกในงานพระราชทานเพลิงศพของสมเด็จพระวรรณรัตน์ วัดเทพศิรินทราวาส ได้บันทึกเอาไว้เกี่ยวกับอัธยาศัยส่วนพระองค์ของสมเด็จพระสังฆราชของสมเด็จพระวรรณรัตน์องค์นี้ว่า สมเด็จพระวรรณรัตน์องค์นี้ ท่านมีนิสัย ชอบไหว้คนอื่นก่อน ไม่ว่าใครที่ไปวัดเทพศิรินทร์ถ้าไปเจอท่านนะ ไม่ได้วันไม่ได้ไหว้สมเด็จก่อนหรอกมีแต่สมเด็จท่านรีบไหว้ก่อนทุกที พอเห็นเขาขึ้นไตเติ้ลตรงนี้นึกถึงใคร นึกถึงคุณยายเราเลยเอ๊ะ ทำไมเหมือนกันล่ะ ก็รีบ อ่านเลย ก็ได้รับคำเฉลยที่แม้ถูกใจจริงๆ สมเด็จท่านเคยเฉลยเอาไว้เหมือนกัน มีคนไปบ่นๆกับท่าน ว่าทำไม แม้แต่พระลูกพระหลาน พอเจอหน้าปุ๊บ สมเด็จก็รีบไหว้ก่อน ไม่กลายเป็นไหว้ลูกไหว้หลาน ไม่ผิดธรรมผิดวินัยหรือ สมเด็จตอบเอาไว้ชัด การไหว้ ไหว้ก็เป็นการแสดงความเคารพกันนั่นแหละ การไหว้นะมีอยู่สองอย่าง อย่างที่หนึ่งเป็นการไหว้ทางวินัย อย่างที่สองเป็นการไหว้ทางธรรม อ๋อ แบ่งเป็นสอง อย่างด้วยกัน ที่เรียกว่าการไหว้ทางวินัยเป็นไง คือ เป็นเรื่องที่ ผู้น้อยนะ ต้องไหว้ผู้ใหญ่อย่างนี้ ตามพระวินัย พระที่ บวช ในภายหลัง แม้บวชภายหลังกันหนึ่งนาทีก็ต้องกราบไหว้ผู้ที่เขาบวชก่อน ไม่ว่าผู้ ที่บวชก่อนนะเขาจะบรรลุธรรมหรือไม่บรรลุธรรม อาจจะเป็นแค่พระ ธรรมดาธรรมดายังไม่ได้เป็นพระอรหันต์ไม่ได้เป็นพระอะไรทั้งนั้น แต่ตัวทั้งผู้ไหว้ผู้เนี่ย แม้จะบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้ว แต่ว่าบวชทีหลัง ได้ชื่อว่าเป็นน้องในทางพระวินัย เพราะฉะนั้นต้องรีบมาไหว้พี่เขาก่อน นี่เป็นการไหว้ทาง พระวินัย ไหว้อย่างนี้เป็นการจัดระเบียบสังคม ไม่งั้นจัดยาก บวชได้กันพรรษาเดียวกันแล้วจะจัดแถวจัดที่นั่งจัดอะไรต่ออะไรยังไงกันล่ะอ๋อ จับจัดตามลำดับเวลาที่บวชใครบวชก่อน เป็นพี่ใครบวชทีหลังเป็นน้อง อย่างนี้จบ เหมือนอย่างใครที่คลอดลูกแฝด ไอ้ลูกที่คนที่ออกมาก่อนเองก็เป็นพี่ไป ไอ้คนน้องแม้คลอดตามกัน ห่างกันแค่ เอ่อห้าวินาทีเองก็เป็นน้องเหมือนกัน อย่างนี้เรียกว่า เอ่อจัดตามวินัย ชัดเจนลงไป คราวนี้คราวนี้ การไหว้ทางธรรม ใครไหว้ใครก่อนก็ได้ ไม่มีประมาณ ทำไมล่ะ ก็ไม่เห็นคุณความดีที่เขามีอยู่แล้ว มาชักช้าอยู่ทำไม รู้ว่า ท่านผู้นี้เป็นคนดี มีคุณธรรมข้อนั้นข้อนั้นอย่างเยี่ยมเลย ก็เราก็รู้เราก็เห็นอยู่ แล้วมาชักช้าทำไม รีบไหว้ซะเลย แล้วมันจะดิบดีอะไรขึ้นมา ดี ทำไมจะไม่ดี หนึ่ง ก็เป็นการลดทิฏฐิมานะในใจตัวเอง มนุษย์นะมันก็ถือตัวในการทั้งนั้นแหละ ขึ้นชื่อว่ามนุษย์แล้วมัน จะพยายามหาเหตุว่า มันเจ๋งกว่าเขา มันดีกว่าเขา มันเหนือกว่าเขา มันซูเปอร์กว่าเขา เออ นี่คือมนุษย์ มันมีทิฏฐิ มันมีมานะ เพราะฉะนั้น เพื่อกำจัดทิฏฐิมานะที่มีอยู่ในตัวเรา เมื่อเราเห็นใครเขาก็มีคุณความดีอยู่แล้ว เรารีบ ฆ่าไอ้ทิฏฐิตัวนี้เสีย ด้วยการ ไหว้ด้วยการ แสดงความเคารพ เสียก่อนเลย ประการที่สอง ท่านใช้คำว่าและกะและเป็นการประพฤติอปจายนธรรม ออ่างปอปลา จอจานสระอายอยักษ์นอหนู อปจายนธรรม ซึ่งจัดเป็น หนึ่ง ในบุญกิริยาวัตถุสิบประการที่เราเคยเรียนกันมาแล้ว เป็นทางมาแห่งบุญอย่างคือ ประพฤติความอ่อนน้อมถ่อมตน ต่อผู้มีคุณความดี ต่อผู้มีคุณธรรม ก็ได้เหตุผลชัดเจนว่าอ๋อ การไหว้นี่ดูนะ เรื่องไหว้ที่เราว่าหมูหมูไม่หมู ไม่หมู นี่มีเหตุมีผลซ่อนเงื่อนอยู่อย่างนี้ อ๋อ การไหว้ โดยทางวินัย นั่นว่ากันตามอายุ ส่วนไหว้โดยทางธรรม อายุแม่อายุไม่เกี่ยว ไม่มีประมาณ ขอให้รู้ว่าใครมีคุณธรรมอยู่ในตัว มีศีลธรรมอยู่ในตัว จะมากจะน้อยกว่าเราก็ไม่เกี่ยง ไม่เกี่ยงอีกด้วย เพราะข้อนี้อาจจะน้อยกว่าเราแต่ข้อโน้ข้อโน้นเหนือกว่าเราตั้งเยอะไม่เกี่ยงเอาอะไร ไม่เกี่ยง แต่ว่าเอออย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรวจดูแล้วทั้งภพสาม ท่านไม่พระองค์ท่านไม่เกี่ยงอะไรทั้งนั้นล่ะแต่ว่า มองดูแล้วทั้งภพสามไม่มีใครที่ มีคุณธรรม ในตัว ไม่ว่าจะเป็นศีลไม่ว่าจะเป็นสมาธิไม่ว่าเป็นปัญญาหรือว่า ธรรมะข้ออื่นยังไงก็ตามไม่มีใครเกินพระองค์เลย ในกรณีอย่างนี้ ถ้าพระองค์ไปกราบไปไหว้เขาเข้าไปลุกต้อนรับเขาเข้า พระองค์ใช้คำว่า บุคคลเหล่านั้นนะ ไม่สามารถรองรับ รองรับพระคุณของท่านได้เดี๋ยวศีรษะจะแตกเป็นเสี่ยงเสี่ยงตายซะก่อน ฮะ นั่นเป็นกรณียกเว้นไป สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ต้องรู้ทั้งนั้น ปล่อยปละละเลยไม่ได้ <coughs> นี่แค่ มุมมองในการแสดงความเคารพด้วยการไหว้เนี่ย นี่ดูให้ชัด มีความลึกซึ้งอย่างนี้ ก่อนจะเลยเข้าไปอีกวันนี้ถือว่าเป็นการเกริ่นความก็แล้วกัน เพราะเรื่องนี้เรื่องใหญ่ แม้มองออกแล้วว่าบุคคลนี้ ควรแก่การเคารพอย่างยิ่ง ถึงขนาดกระนั้นก็ตามทำเป็นเล่นไป เมื่อจะแสดงความเคารพจะแสดงการกราบการไหว้จะการยกย่องเชิดชู ก็ยังต้องคิดอีกว่า ทำอย่างไรจึงจะเหมาะสมอีก โดยคุณธรรมอย่างนี้อย่างนี้ เหนือกว่าเรา ต้องแสดงความเคารพแน่แต่ว่าโดยสถานการณ์อย่างนี้อย่างนี้ เอ๊ะทำยังไงจึงจะเหมาะสม ยกตัวอย่าง มีอยู่วันหนึ่ง พระเจ้าปเสนทิโกศล กษัตริย์แคว้นโกศลซึ่ง นั่นแหละวัดเชตวันมหาวิหารก็ตั้งอยู่ในแคว้นนี้แหละ พระเจ้าปเสนทิโกศลวันหนึ่ง กำลังนั่ง นั่งสนทนาธรรมกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ ก็มีประชาชนมีเสนาอำมาตย์ เอาละเอาว่ามีชาวเมืองกันละกัน ชาวเมืองคนหนึ่ง ก็เข้ามา พอดี พอมาถึง เขาไม่ทักพระเจ้าประเสนที่โกศลแม้เป็นกษัตริย์ มีอำนาจจะตัดหัวเขาได้ ทักก็ไม่ทัก ไหว้ก็ไม่ไหว้ แต่เขาเข้าไปกราบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแทบเท้าเลย แล้วเวลาจะพูดจะพูดซักถามมาอะไรจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เขาก็พนมมือซักถาม เวลาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสตอบ เขาก็พนมมือรับ อย่างดี หลังหลังจากสนทนาธรรมเรียบร้อยเขาก็กราบพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วเขาก็เฉยๆกับพระเจ้าประเสนที่โกศล เฉยๆกับคิงของเขา กลับ ซึ่งแน่นอนพระเจ้าประเสนที่โกศลในฐานะที่เป็นเจ้าชีวิตของคนทั้งแว่นแคว้น งุดหงิด แต่ว่าอยู่ต่อหน้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เลยไม่ว่าอะไร แต่หงุดหงิด วันหลัง เจอไอ้เจ้าหมอนี่ลำพังลำพังเขา ไอ้เจ้าหมอนี่มันก็เข้ามากราบถวายบังคมท่าน ท่านเอาเลย มากราบทำไม วันนั้นนะที่วัดเชตวัน เหมือนอย่างก็ไม่มีค่าอยู่ในโลกนี้ กราบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเฉยนั่งยึดเลย นั่งห่างก็ไม่เท่าไหร่จะทักเราสักคำก็ไม่มี วันนี้เรามากราบถึงเท้าเนี่ยทำไม บุรุษท่านนี้ตอบชัดเจน ว่าตัวของกระผมเนี่ย มีความเคารพในสัมมาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่างยิ่ง แล้วก็รู้ว่า คิงน่ะพระเจ้าประเสนที่โกศลก็เคารพในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างยิ่ง เมื่อเขากราบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว แล้วไปกราบพระเจ้าประเสนที่โกศลอีก มันก็จะกลายเป็นว่า เขา เคารพพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่จริง เพราะว่าอยู่ที่ไหนก็ต้องเขาแสดงความเคารพผู้ที่ มีฐานะ สูงสุด ไม่ใช่ว่ากันให้เปรอะไปไม่ใช่ ถ้าไปกราบพระเจ้าประเสนที่โกศลก็จะเหมือนกับไม่เคารพพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยิ่งสมมติว่าไปกราบพระเจ้าประเสนที่โกศลแล้วไม่ไปจักไปกราบพระพุทธเจ้าด้วย อย่างนี้ยิ่งพังกันใหญ่เลย เพราะฉะนั้นเมื่ออยู่ต่อหน้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเขาจึงไม่กราบ นี่เป็นตัวอย่าง จึงไม่แสดงความเคารพ อ๋อ แม้วิธีที่จะแสดงความเคารพ เออไม่หมูนะ ทำเป็นเล่นไป ก็บอกแล้วไงล่ะ เรื่องของการแสดงความเคารพ มันเป็นเรื่องของคนมีปัญญา